แล้วมาตัดสินกันแค่
นี่ไง
วงนี้เท่านั้นนะ RangerX กับ อีก2คนครับของเซอร์เซีย
นี่ไงเลยอีไปโดนมาแล้วครับไปโดนวงมาแล้วครับและส่ง1คนไปเล่นด้านล่างครับ ข้างบนรอปักยาเลยครับและผลจะเป็นยังไงมาดูเปิดประตูเอาโดนออกมาเอาละมาลุ้นยากันแล้วตอนสุดท้ายนี่ครับนี่ฮะไปโดนวงมาเหมือนกันอ่ะยังไงได้มาแล้วมาได้เวลา
แฟด เอ้ย
จะมาปั๊มแข่งกันครับ เปิดเอทของใครจะใช้เวลา ตรงกว่ากัน
นี่ฮะ
อ่ะปักมาแล้วหนึ่ง
ภาพมาให้ดูกันเลย
โดนอีกหนึ่งทีปักหนึ่งทีด้านบนก็ปักแล้วเอ้าปักเสร็จแล้วยังไงต่อพยายามปักอันที่สองและเลือดใครหมดก่อนเลนเจอร์เด้งขึ้นมาแล้วแต่เลอีไม่ทันครับผมเรียบร้อยโอ้โห
จัง มา เรียบร้อย
timing เขาแม่นจริงนะสำหรับการปักยาของธีราทรไฟครับ
PUBG Thailand Open Summer 2022 ศึกการแข่งขันเกม PUBG ระดับประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 400,000 บาท และคัดตัวแทนทีมไทยเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน PCS6 APAC ศึกการแข่งขันเกม PUBG ระดับภูมิภาค รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube TikTok Twitch PUBG Thailand Official และ Twitch FPS Thailand